โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยได้เผยแพร่สาระความรู้โรคเกี่ยวกับหูที่พบได้บ่อย หูนั้นเนี่ยก็เป็นอวัยวะสำคัญมีหน้าที่ในการทำให้เราเนี่ยได้ยินเสียง และเรื่องของการทรงตัวของร่างกาย หากการทำงานของหูเนี่ยผิดปกติก็ย่อมจะส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันบั่นทอนคุณภาพชีวิตทำให้เกิดความเครียดและความวิตกกังวลนะครับสำหรับโรคเกี่ยวกับหูที่พบได้บ่อยเนี่ย ก็ได้แก่น้ำในหูไม่เท่ากัน เกิดจากการที่ร่างกายเนี่ยสร้างน้ำในหูชั้นในมากผิดปกติหรือมีการระบายน้ำในหูได้น้อยลงมักจะเกิดขึ้นโดยไม่ทราบสาเหตุ ลักษณะอาการก็คือเวียนศีรษะบ้านหมุนเป็นเวลา 20 นาทีขึ้นไปแต่ไม่เกิน 12 ชั่วโมง มีอาการบ้านหมุนมากกว่า 2 ครั้งขึ้นไปมีเสียงรบกวนในหูลักษณะต่างๆอาจดังบ้างเบาบ้าง มีอาการแน่นหูหูอื้อ มีระดับการได้ยินลดลงในหูข้างที่เป็นโรคโดยจะสูญเสียการได้ยินเสียงที่ความถี่ต่ำก็คือเสียงทุ้มระดับการได้ยินขึ้นขึ้นลงลงนี่คือลักษณะอาการของน้ำในหูไม่เท่ากัน ต่อมา เป็น โรคเกี่ยวกับตะกอนหินปูนในหูหลุด ตะกอนหินปูนในหูหลุดเนี่ยเกิดจากผลึกหินปูนในหูชั้นในซึ่งมีส่วนประกอบเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตทำหน้าที่เกี่ยวกับการรักษาการทรงตัวของร่างกายมีการเคลื่อนหลุดออกจากตำแหน่งเดิม ก็จะมีอาการ เมื่อเคลื่อนไหวร่างกายในท่าต่างๆ หินปูนที่หลุดออกมาจะกลิ้งไปตามการขยับของศีรษะส่งผลให้เกิดอาการเวียนหัวบ้านหมุน สัมพันธ์กับการขยับศีรษะหรือเปลี่ยนท่าทาง โดยระยะเวลาในการเกิดอาการบ้านหมุนส่วนใหญ่ไม่เกิน 1 นาทีโดยที่การได้ยินยังเป็นปกติตรงนี้คือตะกอนหินปูนในหูหลุดนะครับ ต่อมาการสูญเสียการได้ยินแบบประสาทหูเสื่อม สาเหตุสำคัญที่ทำให้ระดับการได้ยินลดลงก็อาจจะเกิดขึ้นตามวัยและยากที่จะฟื้นตัวกลับมาเหมือนเดิมได้โดยเกิดจากความเสื่อมของประสาทหูชั้นในนอกจากนี้เนี่ยก็อาจจะเกิดจากหูชั้นกลางอักเสบติดเชื้อเรื้อรังการสัมผัสเสียงดังมากๆต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานก็สามารถที่จะทำให้ สูญเสียการได้ยินได้เช่นกัน ลักษณะอาการการได้ยินจะลดลงในบางรายก็อาจจะมีอาการเสียงรบกวนในหูเช่นเสียงหวีดเสียงคล้ายจิ้งหรีดหรือเสียงหึ่งหึ่งซ่าซ่าเป็นต้น ต่อมาประสาทหูเสื่อมฉับพลัน ก็เป็นอีกหนึ่งในโรคทางหูที่สร้างความวิตกกังวลกับผู้ป่วยอย่างมาก แล้วก็มักจะเกิดกับหูข้างใดข้างหนึ่ง การสูญเสียการได้ยินเกิดขึ้นทันที หรือที่เรียกว่าหูดับ มักไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัด ผู้ที่ประสาทหูเสื่อมฉับพลันมีโอกาสหายได้ หากมาพบแพทย์หูคอจมูก และได้รับการรักษาในเวลาที่รวดเร็ว ลักษณะอาการเนี่ยจะได้ยินเสียงเบาลงทันทีในระยะเวลา 72 ชั่วโมง บางรายอาจจะมีเสียงรบกวนในหู บางรายมีอาการเวียนศีรษะร่วมด้วยนะครับ นี่คือลักษณะของประสาทหูเสื่อมเฉียบพลันนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือโรคต่างๆที่เกี่ยวกับหูที่พบได้บ่อยนะครับ